สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ในช่องพี่หมีเกษตรช่างท่องเที่ยวนะครับ นี้ก็จะมาทำความสะอาดนะครับ สว่านไร้สายยี่ห้อ Dewalt นะครับ หลังจากที่ เอาไปตัดต้นมะม่วงนะครับ แล้วก็ต้นไม้ต่างๆนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ก็ เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องทำการบำรุงรักษานะครับ โดยการ ใช้แปรงปัดนะครับ ตรงโซ่นะครับแล้วเดี๋ยวดูวิธีการถอดโซ่เลยนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ อาจจะมีพวกเศษไม้เศษอะไรเข้าไปนะครับ ก็ดูนะครับ เดี๋ยวเราดูกันเลยนะครับนี่ฮะ ตรงนี้ step แรกเราปลดตรงนี้ก่อนนะครับ ก็หมุนมาคลายก่อนนะครับ คลายนิดนึง นะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นตัวที่ คลายกล่องนี้ออกมานะครับ เพื่อที่จะให้เห็นบล็อกโซ่ทั้งหมดนะฮะก็เดี๋ยวเราคลายเลยนะครับ คือหมุนง่ายๆครับหมุนทวนเข็มออกมานะครับ หมุนจนหลุดเลยนะครับ จนเขาหลุดออกมานะครับนี่ดูนะฮะง่ายๆเลย ฮะ ค่อยๆหมุนไปครับค่อยๆหมุน หมุนจนหลุดเลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆดึงออกมานะฮะ ไม่ยากครับเนี่ยดึงออกมาเห็นไหมฮะ นี่ก็จะเป็นพวกเศษ นะครับ ไม้ต่างๆ แล้วก็ใช้แปรงค่อยๆใช้แปรงปัด นะครับ ง่ายๆครับ หรือว่าเราจะถอดโซ่ออกมาเลยก็ได้นะครับ ค่อยๆใช้แปรงปัดนะครับง่ายๆนะฮะ นี่ นะฮะ ปัดออกไปนะครับ ถ้าถอดโซ่เลยก็ได้นะครับ พูดถึงนะครับ ก็ใส่ก็ ยากนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราลองถอดโซ่เลยก็ได้ครับนะฮะ เดี๋ยวคว่ำนิดนึงนะครับนี่ ดูนะครับนี่ดู นี่ ก็ เดี๋ยวเราคลายโซ่นิดนึงนะครับ โซ่ก็คลายได้เลยง่ายๆครับ ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ผมจะคลายโซ่มานะครับ ตกท้องละนะฮะ เดี๋ยวค่อยๆคลายออกมาครับ ก็จะเป็นทั้งแผ่นเนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะทั้งแผ่นเลย นี่ฮะ ก็จะเป็นแผ่นอย่างนี้นะครับ เป็นแผ่น ก็ เริ่มมาใช้แปรงปัดออกนะครับ ไม่ยากครับไม่ยาก ค่อยๆทำไปนะครับ ก็ช่วยยืดอายุด้วยนะครับ นะฮะ นะฮะ ไม่ยากครับก็เราก็ทำจนมันสะอาดนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราก็ใส่กลับนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับ คิดว่าไม่น่ายากนะครับสำหรับ มือใหม่แล้วก็มือเก่านะครับก็ ลองไปทำตามดูนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หมีเกษตรช่างท่องเที่ยวนะครับพบกัน EP หน้านะครับสวัสดีครับ